นั่นแหละครับ หลังจากยิงซิลิโคนไปแล้วเนาะ ปิดนี่เลยครับซีนเทคเนาะปิดทับไปอีกรอบครับ มาเอาอยู่แล้วครับ ใต้รางน้ำเนี่ยเข้าตรงนี้แน่ๆครับเพราะข้างบนเรายิง พี ยู โฟมไปแล้วเนาะ นี่เลยครับ รางน้ำเนาะ กับแผงปูนครับ แหมมันไม่ได้ฉาบด้วยเนาะ ก็มีโอกาส ซึมเข้าได้แต่ข้างในฉาบอยู่ครับ นะครับใช้วิธีนี้ไปก่อนเนาะ เพราะเนื่องจากเกรงใจครับข้างบ้านนี่บ้านเขาเนาะขออนุญาตเข้ามาครับ ที่ไม่ฉาบก็คือด้วยความเกรงใจครับ นี่ก็เข้ามาสักแป๊บแล้วครับ นี่ครับแผ่นซีนเทคเนาะกันน้ำรั่วซึมครับโอ้สองขนาดครับซิลิโคนครับอุดใต้รางครับ เป็นไปได้เนาะนี่ครับใต้รางนี่เลย น้ำเข้าแน่ๆครับ แหมไปท่วมหลังตู้เย็นครับ ซึ่งไม่ปลอดภัยเนาะ เนื่องจากตู้เย็นเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ครับเราก็ใช้มือครับรีดหรืออุปกรณ์อะไรก็ได้ครับ ค่อยๆรีดให้มันติดแน่นครับ แผ่นซีนเทคเนาะมันเป็นยางมะตอยชนิดหนึ่งครับเวลาโดนความร้อนมันก็จะเหนียว เวลาโดนความเย็นนะโดนน้ำมันก็จะแข็งตัว แผ่นซีนเทคพวกนี้เนาะ อ๋อ ใช้วิธีแก้ปัญหาครับรอยแตกรอยร้าวใหญ่ๆ ที่คาดว่าน้ำจะลงได้ครับนี่ครับเป็นไอเดียเนาะ หลายๆช่างที่นึกไม่ออกก็วิธีนี้ไปก่อนครับ น้ำนี่เป็นไปได้หมดเนาะ แตกร้าวเข้าได้หมด ครับนี่ครับช่างบ้านบ้านบานใจก็อุดไปสองขนาดเลยครับ